ชื่ออะไรครับ
ไอ้ออกไปก่อน
แม่เนาะชื่ออะไรนะ
อันจันทร์
ของ
บ้านนี้เลขที่สี่เก้าทับหนึ่งหรือว่าเลขที่หกสิบห้าหกสี่ครับ
เจ้าบ้าน
หมายให้ค้นร้านวงพาณิชย์บ้านเลขที่สี่เก้าทับหนึ่งหรือบ้านเลขที่หกสิบนะตำบลหมู่หมู่แปดตรงร้านนั้นเนาะ
อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้ขอถามนิดนึง
ก็คือต้องการพบ
เป็นหมายค้นครับหมายค้น
จะปรากฏพบในวันนี้ที่เป็นความผิดซึ่งหน้า
เกี่ยวกับเงื่อนไขเอ่อเอ่อโครงการอะไรต่าง
ลองลองอ่านดู
ๆเป็นเรื่องโครงการของรัฐเข้าใจเนาะเออเนาะตอนนี้แค่ว่ามาเจอตรงนี้ก็ก็จบแล้ว หลังจากนี้ก็ไปคุยกัน
อยากขอขอเงินคืนที่เราจ่ายไปแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าบอกบอกเมื่อกี้คุยกับน้องแล้วไงถามน้องแล้วว่าทำไมให้บอกน้องก็ไม่พูด
หนูนี่แหละไม่รู้เพราะว่าพี่น่ะเพื่อนเอาขึ้นมาเก็บหนูก็เลยยืนยันไปคำเดิมว่าใครที่เอามาเสียบกับหนูน่ะ หนูให้เอากลับไป
คือทำร้ายพวกหนูเลยได้ไหมคะ
คือ จริงๆจริง ๆ อันเนี้ยพี่บอกให้ก่อนว่า
เรื่องเงินเรื่องทอง
เรื่องเนี้ยไม่ใช่ในพื้นที่เลยนะ
คุยกันนะ
อันนี้คือเขาดูจากการทำธุรกรรมในระบบในระบบจากส่วนกลาง แล้วเขาจะส่งมาให้เราดู
อันนี้เกี่ยวข้อง
อันนี้บัญชีเกี่ยวข้องไหมไม่เกี่ยวหรอกเพราะของหนูมันไม่ได้ใช้
กับบัญ ชีตรงนี้นะ
ทำงาน
เดี๋ยวเราขอไปตรวจสอบ
ขอไปตรวจก่อน
ค่ะ
ใช่
เอาถ่ายรูปมาถ่ายภาพนิ่ง
เขาไม่เอาหรอกตังค์เราอะ
หนูก็กลัวเอาตังค์เนาะเรา
เราเช็คได้หมดแหละธนาคารธนาคารนะ
ไม่ เขาคงไม่ทำขนาดนั้นหรอกอันนี้
มีอีกไหมไอ้น้องมีอีกไหม
ไม่มีไม่
บอกมาเลยมีอีกไหม
ไม่มีค่ะ สาบานได้
ทั้งหมดกี่ใบทั้งหมดกี่ใบ
จำไม่ได้นับ
แล้วเวลาให้ให้เขายังไงเนี่ย เอา
ให้เขาไปเลย
รหัสผ่าน
ไม่
แล้วรหัส
เราใช้เครื่อง
ผ่าน
ED อะไรนะ
เฮ้ยมันมันเข้าได้เลยนะ
EDC มันเข้าได้เลยไม่ต้องใส่รหัสผ่าน
เข้า
ค่ะ
ทีนี้พี่ถามว่า เราได้เข้า
บ้านม่วงสอง
อ่าไลน์กลุ่มของธงฟ้าประชารัฐไหม
เข้าค่ะ แต่ว่ามันเด้งออก
ถ้าเข้านี่เงื่อนไขกฎเกณฑ์ความเคลื่อนไหวต่าง
แต่ จริงๆ
อันนี้หนูอันนี้
ทาง
เพราะว่าเงินมันอยู่ในนี้ทีนี้เงินพวกหนูมัน
อันนี้ขอเอาไปก่อนเลย
คุยกันกับร้อยเวรเนาะ
ใช่ เอาลงไปเลยค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุย
ไปเลยได้ไหมคะ
อย่าเพิ่ง
ก็เดี๋ยว
ไม่ค่ะ อันนี้ผู้พี่ต้องเอาไปเพราะมันเป็น
เดี๋ยวเราวันนี้เราลงบันทึก
หมายถึงหนูหนูหนูตามไปด้วย
เดี๋ยวต้องไป
ได้ไหมเพราะ
ต้องไปนั่นแหละ
ต้องไปอยู่แล้ว
หนูต้องโดนเขาตีแน่เลยบัตรเขาเป็นแบบเนี้ย
เอาแล้วถ้าบัตรแบบเนี้ย
ๆ ก็ใช่ไง
ก็นี่ไง
ก็ก็ไม่รู้ตัวนี้เราไม่รู้แต่เรามาตรวจความผิด
แล้วพวกหนูจะได้ สแกน ได้ไหม ทีนี้เพราะว่าเงินพวกหนู
ที่ท
ไม่ได้ ตอบเลยว่าไม่ได้
ไม่ได้
เพราะคุณใช้ผิดวัตถุประสงค์ผิดเงื่อนไข
พี่คะถ้างั้นหนูขออาทิตย์นี้ได้ไหมเพราะว่าอาทิตย์ยังไม่ได้
อาทิตย์นี้คืออะไรไม่ได้
เงินเลย ยังไม่ได้
ค่ะมันก็ไม่ได้ไงคะ
รูดเลย แล้วพวกหนู
เพราะว่าไม่ควรทำแต่ทำไง ก็คือไม่ได้
ไม่ถูกต้อง
หนูเข้าใจแล้วแต่ว่าหนูขอเอา
มัน ไม่ถูกต้อง อันนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวนะ
เงินที่พวกหนูจ่ายไป
ที่บอกว่าขอนี่คือตัวเองจ่ายเงิน
ก่นได้ไหม พวกหนูก็
ให้เขาไปหมดแล้วใช่ไหม
กู้เข้ามาเหมือน
พวกหนูไปกู้
ต้องไปคุยกับกับทางเจ้าของ
คืออย่างนี้
ขอได้ไหมแล้วค่อยมายึดแล้วค่อยไปคุยกับร้อยเวร
เงื่อน ไม่ให้
ได้ไปคุย
ไม่
ไม่ให้แลกเป็นเงินอยู่แล้ว
ขั้น
แต่อันนี้เดี๋ยวพวกพี่ขอ
แล้วก็ไม่ให้เก็บยึดบัตร
การอบรมกรุงไทยเขาก็จะบอกอยู่
ทั้งหมดเลย
เงื่อนไข แล้วเราก็ปามตลอดว่าห้ามรับแลกเป็นเงินสดอะไรแบบนี้เราบอกตลอดนะ
ก็รู้อยู่แล้ว
แล้วก็โปสเตอร์ที่อย่าหาทำนี่ทางทางผมก็ไลน์เข้ากลุ่มให้หมดเลย
แล้วที่ สำคัญร้านนี้นะพี่จะบอกให้ว่าไม่ใช่เฉพาะที่แบบนี้ ที่พี่มาเจอนี้ตอนนี้เพราะอะไรเพราะมีแฮชแท็ก
ว่าอยู่บ้าน
ลง Facebook ลง Facebook เองเลยนะ แล้วก็
โอ้ยเราบอกไม่ได้แบบนี้
ไปคุยกันที่
เดี๋ยวไปคุยกันค่ะ
เพราะว่าเงิน
อันนี้ขอ
มันอยู่ในนี้ทีนี้เงินพวกหนูมัน
อันนี้ขอเอาไปก่อนเลย
ไปคุยกันกับร้อยเวรเนาะ
ใช่เอาลงไปเลยค่ะ
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุย
ไปเลยได้ไหมคะ
อย่าเพิ่ง
ก็เดี๋ยว
ไม่ค่ะ อันนี้ผู้พี่ต้องเอาไปเพราะมันเป็น
เดี๋ยวเราวันนี้เราลงบันทึก
หมายถึงหนูหนูหนูตามไปด้วย
เดี๋ยวต้องไป
ได้ไหมเพราะว่า
ต้องไปนั่นแหละ
ต้องไปอยู่แล้ว
หนูต้องโดนเขาตีแน่เลยบัตรเขาเป็นแบบเนี้ย
เอาแล้วถ้าบัตรแบบเนี้ย
ก็ใช่ไง
ก็นี่ไง
ก็ก็ไม่รู้ตัวนี้เราไม่รู้แต่เรามาตรวจความผิด
แล้วพวก หนูจะได้สแกนได้ไหม ทีนี้เพราะว่าเงินพวกหนู
ที่ท
ไม่ได้ ตอบเลยว่าไม่ได้
ไม่ได้
เพราะคุณใช้ผิดวัตถุประสงค์ผิดเงื่อนไข
พี่คะถ้างั้นหนูขออาทิตย์นี้ได้ไหมเพราะว่าอาทิตย์
อาทิตย์นี้คืออะไรไม่ได้
ยังไม่ได้ เงินเลย ยังไม่ได้
ค่ะมันก็ไม่ได้ไงคะ
รูดเลย แล้วพวกหนู
เพราะว่าไม่ควรทำแต่ทำไง ก็คือไม่ได้
ไม่ถูกต้อง
หนูเข้าใจแล้วแต่ว่าหนูขอเอา
มันไม่ถูกต้อง อันนี้ที่บอกว่า
เงินพวกหนูจ่ายไป
เดี๋ยวนะ ที่บอก
ก่อน.